Amazon ปลดพนักงาน 10,000 คนทั่วโลก แต่ก่อนจะไปฟังอย่าลืมกดหัวใจและกดติดตามคลิปดีๆจากเราด้วยนะคะ Amazon ยักษ์ใหญ่อีคอมเมิร์ซเตรียมปลดพนักงานมากถึง 10,000 คนภายในสัปดาห์นี้ เป็นการปลดพนักงานที่มากที่สุดและเป็นประวัติศาสตร์นับตั้งแต่ก่อตั้งมา สำหรับสายงานที่พนักงานจะถูกปลดออกได้แก่พนักงานที่ทำงานแต่ละแผนกในระดับสำนักงานและสายงานเทคโนโลยี ซึ่งจะส่งผลกระทบกับธุรกิจประเภทอุปกรณ์โทรคมนาคม ธุรกิจขายปลีกออนไลน์ และทรัพยากรบุคคล อย่างไรก็ตามการปลดพนักงานถึง 10,000 คนของ Amazon คิดเป็นเพียงไม่ถึง 1% ของพนักงานทั้งหมดที่มีอยู่ทั่วโลก ทั้งนี้ราคาหุ้นของ Amazon ดำดิ่งถึง 41% นับแต่ต้นปีนี้ถึงเมื่อคืนที่ผ่านมา ซึ่งก็เป็นการทำลายสถิติหุ้นร่วงระนาวมากกว่าดัชนีหุ้น S&P 500 ในสหรัฐอเมริกาที่ตกต่ำเพียง 14% ส่งผลให้ราคาหุ้น Amazon กำลังกลายเป็นหุ้นรายปีที่เลวร้ายที่สุดในรอบ 14 ปี